สวัสดีครับ วันนี้เราชาว RC บูรพานะครับ นะฮะวันนี้เราก็จะมาแกะ เป็นเฮลิคอปเตอร์ 6 Channel นะครับ เป็นระบบ FBL นะฮะกับ K120 ใหม่ล่าสุดในวงการเฮลิคอปเตอร์ในไซส์มินินะครับ รุ่นนี้เลยนะฮะสีแดงขาว นะครับ ตัวนี้นะฮะ มาพร้อมด้วยรีโมทดิจิตอลนะครับ มาจากค่ายของฟูตาบ้านะครับ ก็ท่านผู้ชมที่ เคยเล่นสินค้าประเภทนี้มาก่อน ก็จะรู้ว่าฟูตาบ้านั้นก็มีคุณภาพขนาดไหนนะครับ นะส่วนรุ่นนี้ฮะจะแยกชิ้นมา 3 กล่องเล็กๆนะฮะมีกล่องใหญ่ 1 ชิ้น อันนี้กล่อง kit ของชุด kit ของเฮลิคอปเตอร์นะฮะ แล้วก็จะมีชุด kit ของเป็นอุปกรณ์เสริมพวกแบตเตอรี่แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะอยู่ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่า จะมีอะไรที่น่าดึงดูดและสนใจกันบ้างนะครับ โอ้ครับเป็นแบตเตอรี่2เซลล์นะฮะ300มิลลิแอม 7.4 โวลต์ 25C นะฮะพร้อมคู่ชาร์จอะแดปเตอร์ balance นะครับ นะฮะเรายังมีอะไหล่คอนเสริมนะครับ อะไหล่เสริมนะหนึ่งชุดนะใบหลักใบหางกับเฟืองหลัก หนึ่งชุดนะฮะ นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมที่เขาแถมมาให้ในชุด kit ชุดนี้นะฮะ เรามาดูตัวลำกันนะครับ ใกล้ๆเลยนะฮะ โอ้เขามี speed control แยกมาด้านล่างนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ servo ดิจิตอลไมโครนะ mini micro ครับผมแบบนี้เลยนะฮะ XK นะฮะ120นะเดี๋ยวจะมาเปิดฝานะครับ ด้านข้างเขียนว่า 3D 6G นะฮะคือ มี gyro 6แกนนะฮะ ครับ แกะฝาดูกันนะครับ เข้าไปนะฮะ เราจะพบบอร์ดมี 2 ชั้นนะฮะชุด speed control แล้วก็ชุดบอร์ด แล้วก็จะมีมอเตอร์ brushless สีแดงแบบนี้นะฮะ เป็น ชุด head วาง servo แบบ หน้า 1 หลัง 2 นะฮะ ชุด head นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูสีดำนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าสร้างงานได้มาสุดยอดมากเลยครับแทนใช้งานแทน 450 ผมว่าไม่ผิดหวังเลยครับตัวนี้ นะของค่ายฟูโตบ้านะครับรู้ดีฮะเขานิ่งมากครับ นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบินโชว์กันนะครับคลิปนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ต่างๆใน เรามาดูหน้าตาของรีโมทกันนะครับ ว้าวสุดยอดมากครับรีโมทตัวใหญ่มากนะครับ โอ้รีโมทใหญ่ดิจิตอลมีโปรแกรมนะฮะ สร้างโปรแกรมได้ด้วยนะครับนี่ครับ เป็นรีโมท6 Channel นะครับ รีโมทสวยมากครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ SCR นะระบบของ Receive นะฮะ S นะฮะสัญญาณช่องสัญญาณของ 2.4 กิก S อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับให้ศึกษาเอานะฮะ เป็นรีโมทของ X6 นะครับสีดำแบบนี้ฮะ นะครับ แบบนี้ฮะ รู้สึกว่าด้านหลังนี้จะสามารถเสียบช่องซิมมอนิเตอร์ได้นะครับ สามารถเอาไปเล่นกับโปรแกรมซิมเล่นในคอมได้นะครับ โอเคนะครับชุดนี้ก็ title ไว้ก่อนนะฮะไว้วันหน้าเราจะมา รีวิวการบิน นะฮะพื้นฐานนะครับ ครับท่านผู้ชมที่สนใจสินค้ารุ่นนี้นะฮะเราก็มีจำหน่ายนะครับในราคาไม่แพงนะฮะ นะครับก็สามารถติดต่อทางไลน์นะฮะ ID ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ0870448474นะฮะหรือโทรมาโดยตรงก็0870448474นะครับ หรือคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นะฮะ www.thaimarkettoy.com นะครับ